ไม่ค่อย work เลยว่ะนี่ไม่รู้ว่าจะยื้อได้อีกสักกี่เดือน นี่ล่าสุดฉันเพิ่งโดนโกงไปนะเว้ยหลายล้านเลย มันบอกจะไปลงทุนแล้วก็เชิดหนีไปละ นี่ มึงพอจะมีให้กูยืมสัก ฮัลโหล ฮัลโหล โถ่เพื่อนเวร พึ่งไม่ได้สักคนหนึ่ง
สวัสดีครับคุณหมอปฐพี
ว่าไงครับ
พอดีนายผมอยากจะจ้างคุณหมอให้ไปผ่าตัดศัลยกรรมให้ที่บ้าน
พอดีผมไม่ไปผ่าตัดที่อื่นนะครับไปติดต่อรายละเอียดที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ
20 ล้าน พร้อมตั๋วเครื่องบินและที่พัก
นี่พวกคุณเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงดูลึกลับจัง
สวัสดีครับหมอปฐพี ผมได้ยินชื่อเสียงคุณมานานแล้ว
คุณคือ คนที่จะให้ผมทำหน้าให้เหรอครับ
ผมต้องการใบหน้าใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิมเลยแม้แต่นิดเดียว และ ขอให้การที่เรามาเจอกันในวันนี้ ขอให้เป็นเรื่องที่รู้เฉพาะเรา
มันจะลึกลับไปนักหนาวะ ทำกันเป็นพวกเฟซออฟเปลี่ยนหน้าหนีคดีงั้นนะ แถมให้เซ็นสัญญาเก็บเป็นความลับอีก
จะให้ผมจัดการมันวันไหน
ก็รอหลังผ่าตัดสักพัก ถ้าบอสไม่มีผลข้างเคียงอะไร ยูก็เอาไอ้หมอคนไทยขึ้นไปจัดการที่บนเขาได้เลย
ไม่น่ามาเลยวะ เงินก็ไม่ได้แถมยังจะตายอีก ปฏิเสธไงดีวะเนี่ย
นี่แหละ บลูไดมอนด์
ห้องแลบรายงานมาว่า เพชรนี้ ถ้าเจียระไนแล้ว ก็น่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า1,000 ล้านบาทครับท่าน
ผมมาดูแผล ท่านครับ
BUGABOOINTER